เย้
เย้ เอาละค่ะกลับมาอยู่กับหมิวกันต่อนะคะในรายการ KPN Live สดแสบซีดติดขอบจอค่ะวันนี้สดแสบซีดแน่นอนค่ะเพราะว่ามีสองสาวมาเพิ่มความฮอตให้กับสตูดิโอของเราในวันนี้ วันนี้เราสามคนจะถล่มเพิร์ธกันให้เขาเรียกว่ากระจุยกระจายอย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะว่าวันนี้คนที่มาของเรามาเขาเรียกว่าเป็นศิษย์เก่าของ
ใช่เหรอ
KPN นะคะขอบอกเลยว่าชื่อเสียงเรียงนามของเธอเก๋กุลมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นโรสหรือไหมแก้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ไม่
งงเหรอ
ะ
คือสองคนนี้ยังช็อกอยู่ไม่คิดว่าพิธีกรจะอะไร
ยังช็อกอยู่
วัด
เพิร์ทงานจะมีรายการใหม่ไหม
มี
เอาวันนี้เดี๋ยวให้โรสและไหมแก้วนะคะได้ทักทายเพื่อนๆ KPN Live สดแสบซีดติดขอบจอทางบ้านหน่อยค่ะ
เออทักทายกันหน่อย
เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ไหมแก้วนะคะ ไหมแก้วจาก KPN Award ปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โรสนะคะ โรส KPN ค่ะ จาก KPN Award ครั้งที่ 20 นะคะ
เอ
หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาของสองคนนี้เป็นอย่างดี
อ
เพราะว่าอย่างโรสเนี่ยก็เป็นครั้งที่ 20 ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับพี่บี้
อืม
KPN
หรือว่าพี่เพชร
แพทใช่แกรุ่นไหนแก
เพราะว่า
ใช่รุ่นเดียวกับเพชร
รุ่นไหน
เพิร์ด21นี่
อ๋อ
20 21 22 เออ
และ 22 นั่นก็คือเป็นรุ่นเดียวกับใครนะ
พี่กู๊ด
พี่ น้องกูนั่นเอง
เออ
โอ้โห หล่อสวยกันทั้งนั้นเลยจริงๆอ่ะ
ใช่ นะ
มาถามกันดีกว่าเขาเรียกว่าหลังจากจบเวที KPN กันไปมีนามสกุล KPN กันแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
อืม
ชีวิตเราดีขึ้นไหม
เอออัปเดตหน่อย
โอ
เอ้
เปลี่ยนไปเลย
ยังไงคะ
เออ
สำหรับโรสก็คือตั้งแต่จบรายการ KPN Award ครั้งที่ 20 ไปก็เมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็มีทั้ง คือนอกจากงานร้องเพลงแล้วก็ยังมีแบบ
คุยเลยค่ะ
งาน
ต่อต่อต่อ
ก็ยังมีพวกงานละครเวทีนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นละครเวที
อ๋อ
แล้วก็เดินแบบถ่ายแบบนะ
อืมอืม
เพิร์ดก็รู้
ใช่ใช่ไปดูอยู่
ถ่ายแบบที่ไหนถ่ายแบบที่ไหน
เออ ไม่แต่ละครเวทีเขาเล่นดีมากจริง
เห็นไหม
ถ่ายแบบไหนคะ
ๆเออ
เรื่องอะไรจำได้ปะ
ปริศนาตอนนั้นเป็นปริศนาด้วยเออ
จำได้อ่ะ
ที่ร้องเพลงนี่คือสถา
โอ้ไม่ใช่
นไม่ใช่ไม่ใช่ แหมเล่นมุกอะเดี๋ยวไม่หา
เออ
ไม่ได้มาอะไรพจมานหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่พจมาน
นี่มันปริศนาสิ
แล้วไหมแก้วล่ะทำอะไรมาบ้าง
ก็พอจบรายการนะคะ ก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะ ก็แน่นอนมีคนรู้จักมากขึ้นเนี่ย
อืม
ดีค่ะ
กลับไปก็คือพอจบก็กลับไปบ้านเลยแล้วแถวนั้นก็
คือแน่นอนฉันสวยขึ้น
คือปรากฏว่า <laughs> คนโปรโมทแบบทั้งจังหวัดก็แบบว่าเฮ้ยไปไหนก็แบบคนก็แบบว่า
เยอะมาก อบต
อืม
จังหวัดเอากระป๋องกะปิมาให้ที่บ้านเต็มเลยฝากให้ที่รองการโอท็อปอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็ไม่จังหวัดหนูไม่ดังเรื่องกะปิ
ไม่ดังกะปิดังอะไรคะบอกเลยค่ะขอคำขวัญจังหวัดไหมแก้วค่ะ
ไม่แก้วมาจากจังหวัดอะไรนะ
เออ
ส้มโอขาวลูกสาวสวยค่ะ
เมืองนคร เอาจริงหรือเปล่า
เอาจริงค่ะ
นครศรีธรรมราชเมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์
นี่
เออ
บ้านพระข้างหนึ่งสิ้นกุ้งปูยาวมาก
อันนั้นเป๊ะ
จบแล้วยังคะ
ก็จบแล้วค่ะ
อ๋อจบแล้วค่ะดีค่ะเป็นสาวนคร
อืม
หอยใหญ่ไข่แดงไหมคะ
อันนี้
หอย
บัตรจังหวัด
หาดใหญ่
ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละอันกันอยาก
ไม่ค่อย คือยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
แต่ตอนนี้ไหมแก้ว
เล่น
จากหาดใหญ่เหรอคะ
มาอยู่กรุงเทพแล้วใช่ไหม
ใครคะ
ใช่ค่ะ
พี่
อ๋อพี่กรุงเทพค่ะ
อ้าว แม่
พี่อยากเล่นค่ะ ไม่น้องพี่มาเป็นคนหาดใหญ่อะ
เขาไม่ค่อยปกตินะไม่เป็นไรปล่อยไป
เพิร์ท ปีหน้าว่าจะลงรายการให้ใหม่นะ
คุณมีสิทธิ์อะไร มาต่อ
โอเคถามต่อดีกว่าแล้วว่าแต่มีโอกาสได้ดูครั้งที่23นี้บ้างไหมคะ
โอเค
มีโอกาสค่ะก็ดูแบบทุกตอนทุกเกือบ
อืม นี่ ถูก
ทุกตอน
เตรียมกับทุกตอนเป็น
เกือบทุกตอน
เชียร์คนไหนไว้เปล่าเออ
ไง
เชียร์ เชียร์ทีมสีแดง
น่าแน่นอนอยู่แล้ว
ก็เพราะเราอยู่สีแดง
สีน้ำเงิน
ค่ะ
ใช่ไหม
สิสีน้ำเงิน
ก็แน่นอนใช่ค่ะ
เออ
นี่ขนาดเลือกหมอนนี่เลือกสีแดงเลยอะ
เอา
ไม่เข้าใจอะ
เรา
ก็สีน้ำเงินเราหน้าตาดีแถมเสียงดีอีกด้วย
เออ
เรา
สีแดงหน้าตาดีเยอะนะ
แดงไหมแก้วจริงจริง
คือปีนี้สีแดงหน้าตาดีหลายคนมาก
พี่เชื่ออย่าง
อืม
ใช่ค่ะ
นั้นพี่เชื่ออย่างนั้นพี่เชื่อสิ่งที่ไหมแก้วพูดเชื่อ
เลิศมาก
เขาแบ่งฝั่งกันไปแล้วใช่ปะ
แบ่งไว้ละ
แบ่งฝั่งกันแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยรู้กันอยู่ว่าเหลือทั้งน้ำหวานและขวัญสองคนเท่านั้นถ้าไม่ดูในเรื่องของสีไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายคิดว่าใครชนะ
อืม เอาแบบใจจริงเลยไม่
โอ้
ใส่เต็ม
ต้องอ้อมค้อมเลยคิดว่าใครชนะ
พี่ให้น้องก่อน
ดี
เอาแบบใจจริงแบบ ก็แน่นอนพี่น้ำหวานอยู่แล้ว
ย่อแล้ว
เอ เอ
ย่อแล้วผู้รอ
ดูจาก
แจง
คะแนนโหวตก็ชัดเจนแล้วค่ะ
ไฮไฟว์ค่ะ ดีค่ะ
ไม่ต้องพูดมาก
เออ
ใช่จริง
แล้วเราล่ะ
ในเมื่อสีแดงเขาเลือกสีแดงเราก็ไม่ต้องแคร์ค่ะ
ค่ะ
ขวัญค่ะ
เออ
ทั้งหล่อทั้งเสียงดีหล่อ
ใช่ไหม หล่อ
มากกว่าคำว่าหล่อไงเราใส่รอเรือให้
เออ
หล่อมากเนี่ย
นางเสียงดีมากแล้วก็เขา
หล่อมาก
ก็จริง
แบบเต้นแบบแข็งแรงอ่ะ
อ่าฮะ
เต้น
อืม
อ๋อ
ทีเวทีกระจายอ่ะ
อ๋ออ๋อ
อืมอืมอืมแล้วนี่เราไปดูกันสดๆมาบ้างป่ะ
เมื่อวีคที่แล้วไปดูมา
ไปค่ะ
มา
เออ
วีที่เราก็ไปได้พบเจอกันบ้างไหม
วีคแรกวีคแรก
อ่ะ
เปล่า
อ๋อ
อ๋อตอนนั้นเราไปพร้อมเจอไหมแก้วเราวีคแรกเออ
คนไปคนละวีคกัน ใช่ค่ะ วีคแรก
เป็นไงบ้างรู้สึกว่าเวที
เจอ
วีคแรกรู้สึกอลังรู้สึกแบบโอ้พระเจ้าอิจฉาจัง
ปีนี้อลังการไหม
แต่แบบก็แบบดีใจกับรุ่นนี้นะแบบ production ที่สุดเลย
อืมอืมอืม
โอเค
ใช่ค่ะ
ได้ก็คิดว่าหลายคนเนี่ยคงไปดูแต่อาจจะดูไม่ครบทุกอาทิตย์วันนี้เราได้รวมฮิตนะคะเขาเรียกว่าออนป้าจัดจำหน่าย
ก็ ใช่ รวมฮิต นะฮะ
มาให้ได้ดูกันไม่ว่าจะเป็นคลิปของ
น้ำหวานแล้วก็ขวัญ
น้ำหวานให้ดูก่อนเลยแล้วเดี๋ยวช่วย commentator ให้หน่อยใน
เออ
เออ
ฐานะเป็นรุ่นพี่
เราโดนคอมเมนต์มาเยอะแล้ววันนี้เรามาคอมเมนต์บ้าง
Let's go
ดูกันเลยครับ
นี
เออ่
น้ำหวานชนะเลิศเนาะไหมแก้วเนาะเห็นปะ
ชนะเลิศมากแบบครบจริงๆ
จริงเห็นแล้วนางมีแบบ
หุ่นดีแบบเต้นก็ได้
สกรีนข้างหลัง
ในคอมเมนต์ในคอมเมนต์
เออ
คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยเป็นไงการเต้นได้ไหม
อุ้ยแต่สวยมากนะ
ใช่ก็สวยไง
เขาน่าจะอยู่สีน้ำเงินนะเขาสวยขนาดเนี้ย
จริง
เออ
ใช่เขาน่าจะชนะอยู่สีน้ำเงินเขาชนะแน่เลยอะ
ก็เสียงดีไง ไม่เขาเสียงดีมากไง
ใช่ไหม
มันเกินที่กว่าที่จะอยู่สีน้ำเงิน
ใช่ใช่
เสียงมันแบบเกิน
อืม
standard
Gold standard
จริงๆพี่ก็เสียงดีนะแล้วก็หน้าตาดีด้วยไงเขาก็เลยให้อยู่สีน้ำเงิน
เออ
โอ้
เออเออ
วันนี้ไม่ตกสามทุ่มแล้วแหละ
โอ้ยตาย อ่ะ
นี่มีเต้นมีเต้น
เออแต่ถือว่าเป็นสีแดงที่เต้นเก่ง
แซ่บอะเครื่อง
ใช่
ใช
นะ
ก็เหมือน่ไหมแก้วนะคือไหมแก้วก็เป็นสีแดงที่เต้นได้แบบยับเหมือนกันนะ
เอ
โอ้โห
อ
เออ
ช่วงหน้า
ช่วยพูด
เราจะรอดูไหมแก้วฉีกขา
ไม่นะ
อย่างนี้เลย
อะไรอย่างนั้น 360 องศาเลยนะจ๊ะเป็นแบบ
ไม่
อืม
นาฬิกาเลย
พูด
นี่ก็จะดูคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะถือว่า week นี้อาจจะเป็น
อืม
week ที่เขาเรียกว่า ตัดเชือกเลยนะว่าดูว่าน้ำหวานเนี่ยร้องอย่างเดียวแล้วเต้นได้หรือเปล่า
อืม ใช่เพราะปกติที่ผ่านๆมารู้สึกจะว่าร้องแบบเน้นแต่
อืม
ร้อง
ร้องยืนร้องเฉยๆอะไรอย่างนี้เนาะ
week นี้นี่จะนางเลื้อยนะจ๊ะซับในโผล่ด้วย
เออ
อันนี้ดอก
อ๋อพี่ดองดูดีอ่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวดอก ก็จะขึ้น week final กับเราล่ะ
เออ
นี่
เห็นบอกว่า week final นี่รวมตัวศิษย์เก่า KPN เลยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาก อืม
พี่โด่งดูดีมาก
คือแบบ
เราจะมาชมอย่างนี้ไม่ได้นะ
ดูดีนี่หมายถึง
คือเมื่อกี้โด่งออกมาเฮ้ยอุ้ยโด่งกันนะคู่เลยนะ
เห็นไหมสีแดงก็ต้องเขวมาทางสีน้ำเงินอยู่ดีอ่ะ
เข
เออ
วบ้างอะไรบ้างนะ
อืม
ไม่นะ
มา
ไม่นะ
เราได้ให้ท่านกรรมการทั้งสองได้คอมเมนต์ของน้ำหวานไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูขวัญกันบ้างดีกว่า
สีแดงก็แซ่บนะ
ฝันฝัน
รวมฮิตกะทิสดค่ะ
คดีสดอะไร
ไหนอยากเห็นกะทิ
เพิร์ด
เที่ยงหวาน
เออ
ไปดูคลิปขวัญกันบ้างอย่าช้าเลย
ฝันต่อเลยฝันต่อเลยดีกว่า
ดูสิ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ตั้งหน้าตั้งตารอมาก
นี่ เป็นไงคะขวัญ
เออ
เป็นไงล่ะ
ฝันเป็นไงบ้าง
เป็นไงล่ะแซ่บไหมล่ะ
แซ่บ
นี่แหละสีน้ำเงิน
อ๋อเหรอ
เห็นบอกว่าที่ไอ้เต้นกระดองกระแดงอยู่ข้างหลังเนี่ยขวัญเต้นตั้งแต่8 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
เหรอ
อ้าวหล่อมากจริงพี่ให้คอมเมนต์ค่ะ
ลงทุน
คอมเมนต์แบบลงลึกวิชาการนิดนึง
เออไหนคอมเมนต์เรื่องการร้องหน่อย
วิชาการ
ขนาดน้องเขาเต้นแบบเต้นตลอดไม่หยุดเลยนะเสียงเขาไม่ตกเลยอ่ะ
ก็พี่น้ำหวานก็เต้นตลอดเหมือนกัน
เออ เออ
นี่เขา
ไม่
ดูสิ
เต้นแรงมาก
ตก
ขวัญมีติ้วจนควันพุ่งเลยนะ
เลย ติ้วเลยเห็นป่ะ
ไม่เพลงเขาเป็นแบบแรปซะเยอะไงไม่ต้องใช้แบบ
อืม
ใช้แรงเยอะมากไม่มีตกเลยขวัญน่ะ
ความอะไร ใช่
ดูสิดูสิ
ไม่มีตกเลย
พี่น้ำหวานไม่มีเพี้ยนเลยนะ แบบเป๊ะทุกคีย์อ่ะ
ถ้าจะสู้ขนาดนี้
สู้กันขนาด
โอ้ดูสิ
รุ่นพี่ยังสู้อ่ะ
ยังกันณเดชน์น่ะ
เออณเดชน์ก็มา
โอ้เจ้า
มาเต็มอ่ะ
เออแต่แฟนคลับไปเยอะเนาะ
แน่นอะ
เยอะมาก
วีคนี้อะโรสไปดู
อืมเต้นไหมตอน
สนุกนะเอาจริง
พลาดว่ะ
โอ้โห
ดูลุกขึ้นมาเต้นกันไหม
ทหารลุกขึ้นมาเต้นเต็มเลยนั่นคือคุณพ่อเขาทหารเนี่ยค่ะ
ใช่ปะ ใช่
อ๋อ
แล้วก็แบบเพื่อนๆเขาอย่างเงี้ยโอ้
ใช่
คือ
โห
แล้วทหารขึ้นมาเต้น
ขนมาขนกันมา
กำลังใจเยอะ
ทำไมพลาดจัง
พลาดมากจริงๆ
พี่อยากไปมาก
อันนี้น้องบี
นี่พี่
ดี
เอาอีกแล้วพอพอ
ยังไงคะไหมแก้วคะเราให้มาคอมเมนต์ไม่ได้มาดูผู้ชายค่ะ
เดี๋ยวน้องบีก็ขึ้น
เห็นไหมบอกแล้วนี่ไง
อะไรขึ้น
เต้นได้ สีแดง
ร้องเพลงเป็น final ไง
เพิร์ด
เออเฮ้ยขึ้นสีแดงสีแดง
ใช่
แต่เดี๋ยว
พี่น้องบีแบบกึ่งๆนะคือนางแบบว่าหล่อก็หล่อเสียงก็ดี
บีก็เป็นสีแดงที่เต้นยับมาก ใช่
ใช่
เพราะเขา
ปี
ก็ครบไง
เพิ่งย้ายมา
นี้หลายคนเลย
เพราะผู้หญิงเขาไป
จริง
อะที่แบบเพราะ
กินผู้ชายอะใครบอกได้บ้าง ขยี้นะ ผู้หญิงก็ไม่คิดว่าใคร
อืม
เออดูสิ
โอ้ยสุดยอด
เออ
คิดว่าไงสำหรับว่าถ้าเกิดว่าเฉลี่ยชั่งน้ำหนักกันแล้วสำหรับน้ำหวานและขวัญเอาที่แบบไม่ได้ว่าแบบตัวเองสีนี้เชียร์สีนี้คิดว่าสองคนนี้พอจะแบบว่าสูสีไหมเป็นไปได้ไหมว่าเกิดปีนี้เป็นปีที่แบบเฮ้ยสองคนได้แชมป์ด้วยกัน
เออ
ยากอะ
ถ้วยมีถ้วยเดียว
แต่ว่า ไม่คือจริงๆเซอร์ไพรส์น้ำหวานมากคือน้องน้ำหวานแบบ
อืม
คือรู้ว่าเขาร้องเก่งแต่ไม่นึกว่าเขาจะแบบเต้นเก่งขนาดนี้คือแบบว่าตบมือให้เขาเลยอะ
ค่ะ
week ที่ไปดู week ที่แล้วอะแบบเก่ง
ค่ะ
อืม
มากๆคือสีแดงก็เต้นได้เออเขาก็พิสูจน์แล้วส่วนสีน้ำเงินอะถึงแม้ว่าเขาแบบจะแบบ คนคิดว่ามีดีแค่หน้าตาแต่แบบขวัญก็พิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยเขาเสียงดีนะเขาแบบ
อืมจริง
อืม
เออมาเต็มนะ
คือสองคนนี้เหมือนใครจะเป็นผู้ชนะก็แบบ
อืม
ยังลังเลนะ
พร้อมทั้งคู่
ก็
ควรอะ
ยังบอกไม่ได้นะสูสี
ใช่
อืม
คู่ควร
พอสมควรเลย
ก็สมควรทั้งสองใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนดีกว่าช่วงหน้าเรามีอีกยาวแน่นอนนะคะในรายการ
KPN Live สดแสบซีดติดขอบจอ
KPN Live สดแสบ ติดกับจอค่ะ
สอนท่าก่อนสอนท่า